คุณภาพชีวิต เราทุกคนมักวิ่งไปตามกระแส ตามค่านิยม เพื่อพัฒนาตนเอง ให้ทันต่อเหตุการณ์ และสถานการณ์ ต่างคนต่างมีวิถีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน เป็นไปตามหน้าที่และภาระ กระแสทุกวันนี้เต็มไปด้วยเรื่องความเชื่อ เรื่องศาสนา เรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องธรรมชาติ เรื่องจักรวาล และเรื่องจิตวิญญาณ ขณะที่เรากำลังสร้างคุณภาพชีวิต เดินให้มีสติ ค่อยๆเห็น เห็นหลักการทำงานทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เห็นภายนอกเห็นภายใน หากคุณมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ ให้คุณพัฒนาสิ่งดีๆ ให้คุณมีคุณภาพมากเท่าไหร่ คุณก็มองไม่เห็นความจริง ตกเป็นเครื่องมือโดยปริยาย จิตวิญญาณ เวลาที่เราสนทนาในกลุ่มร่วมกัน คลื่นและพลังงาน จะถูกส่งออกจากวงร่วมสนทนารวมถึงตัวเราด้วย เข้าถึงจิตวิญญาณมีร่างกาย เข้าถึงจิตวิญญาณไม่มีร่างกาย ส่งบุญส่งกุศล ส่งการแบ่งปัน ส่งความรัก ส่งพลังงาน ในขณะที่เราร่วมสนทนา เราจะได้ผลที่เกิดจากการกระทำ เป็นบุญหรือบาป เป็นสุขหรือทุกข์ เป็นธาตุหนักหรือธาตุเบา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลที่เกิดจากการกระทำทั้งสิ้น